ให้จากที่เรามีอยู่ เราพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ แล้วก็ต่อยอดสร้างทำจากสิ่งที่มีอยู่ ให้เกิดผลสำเร็จถวายเกียรติแด่พระเจ้ายิ่งขึ้นไป สรรเสริญขอบคุณพระเจ้านะ ก็เราจะมาพิจารณาพระคัมภีร์กันนะ ในข้อแรกนะ ข้อที่หนึ่งนะ สองโครินธ์บทที่แปด ข้อที่เจ็ด เหตุฉะนั้นเมื่อท่านมีความบริบูรณ์ทุกสิ่งคือความเชื่อ ฝีปาก หรือว่าความสามารถในการพูด ความรู้ ความกระตือรือร้น และความรักที่มีต่อเรา นะ ความรักที่มีต่อเรา หรือว่าความรักของพระเจ้าที่พระเจ้าประทานแก่เรานะ ขอบคุณพระเจ้า ท่านทั้งหลายก็จงประกอบการกุศลนี้อย่างบริบูรณ์เหมือนกันนะ การประกอบการกุศลคือทำการดีให้ออกไป รับมา ต่อยอดสร้างจากสิ่งที่มีอยู่ได้มาแล้วก็ให้ออกไปบริจาค สรรเสริญพระเจ้าการให้เป็นเหตุทำให้พระเจ้าพระบิดาพระยะโฮวา พระเยซูพระเจ้าอีกองค์หนึ่ง พระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งประทับอยู่ในโลกนี้ พอพระทัย เมื่อพระเจ้าพอพระทัยเราก็พอใจ เราก็มีความยินดี อิ่มใจ สรรเสริญคุณพระเจ้า อิ่มใจอิ่มทิพย์ ขอบคุณพระเจ้า แล้วข้อที่ข้อที่สองนะ ข้อที่สอง ดูในข้อที่แปดของสองโครินธ์นะ ข้าพเจ้าพูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าให้เป็นคำบัญชา แต่ได้นำเรื่องของคนอื่นที่มีความกระตือรือร้น มาทดลองความรักของท่านดูว่าแท้หรือไม่ นะ รัก รักแท้ไหม ทนได้ไหม ทดลองทดสอบด้วยไฟ ทดสอบนะ ทดลองทดสอบไม่ถึงกับเสียเลือดเสียเนื้ออย่างพระเยซูคริสต์ ทดสอบพระเจ้าทดสอบ อนุญาตให้เกิดการทดลองเพื่อทำให้เราเข้มแข็งให้เราตั้งมั่นคง เมื่อเราจะได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าขึ้นไปไปช่วยพี่น้องที่มีความทุกข์ยากลำบากอย่างเดียวกันที่เราผ่านมาได้แล้ว ให้เราพูดออกมาจากอย่างที่พระเยซูพูดเป็นคำที่ให้ชีวิตให้พลังใจให้กำลังใจ ไม่ได้สร้างความประทับใจแต่ให้กำลังใจ ให้ประทับใจในพระเจ้าพระบิดาพระเยโฮวาห์พระเยซูพระวิญญาณสุพระคำของพระเจ้าซึ่งช่วยชีวิตได้ เราเป็นมนุษย์นะเราก็ช่วยกันได้ นิดๆหน่อยๆให้กำลังใจกันให้บริจาคให้เงินบ้าง แต่พระเจ้าให้เราเนี่ย มากเต็มอย่างบริบูรณ์ ขอบคุณพระเจ้า แล้วก็สามนะข้อที่สาม ข้อสามก็อยู่ในข้อที่เก้าและสองโครินธ์เพราะท่านทั้งหลายรู้จัก พระคุณของพระเจ้า พระคุณของพระเยซูคริสต์ เจ้าของเราพระเจ้าของเรา แล้วนะ แม้ว่าพระองค์มั่งมีพระองค์ยังทรงยอมเป็นคนยากจนเพราะเห็น แก่ท่านทั้งหลายเห็นแก่เรานะ พระเยซูคริสต์ ร่ำรวย พระองค์ ดั้งเดิมนะเริ่มแรกเดิมทีพระองค์อยู่ในสวรรค์อยู่กับพระเจ้าบิดาพระยะโฮวาพระบิดา พระบิดาพระยะโฮวาเนี่ยทรงมอบอำนาจให้กับพระเยซูนะ เป็น มือขวาอยู่ภายขวาดูแล ทูตสวรรค์ พระบิดาพระยะโฮวาเป็นประธานพระเยซูทรงเป็นผู้จัดการมือขวาดูแลทั้งหมดเลยทูตสวรรค์อยู่ใน อำนาจของพระองค์ สวรรค์เนี่ยสวยงามมากนะโลกว่าสวยงามมีมีแร่ทองแร่เงินแร่มีเพชรมีแม่น้ำสวยงามมีทะเลสวยงามมีน้ำตกสวรรค์เนี่ย นะ นะลองจินตนาจินตนาการดูนะไม่เคยไปอะผมไม่เคยไปเหมือนกันนะ แต่จินตนาการแล้วต้องสวยแน่ๆนะ นะ โลกเราจะทองเงินเยอะเนี่ยสวรรค์จะขนาดไหนนะ นะ ลองแค่แค่ไหนดูท้องฟ้านะดวงดาวที่สร้างนะ อัศจรรย์นะ โลกเราเนี่ยหมุนติ้วๆนะที่เราอยู่นะแต่ใหญ่เนี่ยเราไม่รู้ว่าหมุนนะ แล้วไม่หมุนอยู่ที่นะหมุนขึ้นที่ไปข้างหน้านะ แล้วไม่หมุนรอบตัวเองเดียวนะหมุนรอบดวงอาทิตย์ด้วยนะ แล้วขึ้นไปข้างหน้าด้วยนะ แต่เราไม่รู้ว่าโลกหมุน อัศจรรย์ไหม เออ เกิดโดยบังเอิญได้ไหม บ้านที่เราอยู่เนี่ยบังเอิญไหมสร้าง มีคนสร้าง นะ ต้องมีพระผู้สร้างมีพระเจ้านะทรงมีนามว่าพระยะโฮวาแปลว่าพระองค์ทรงเป็น มีพระเยซูคริสต์นะ แปลว่าพระผู้ช่วยให้รอดนะ มีพระวิญญาณบริสุทธิ์นะ เป็น นะ เป็น ผู้เป็นนายช่างนะ พระเยซูเป็นนายช่างนะ พระเยซูเป็นผู้รับเหมาดำเนินการให้สำเร็จนะ และค้ำจุนจักรวาลนี้อยู่นะ โลกว่าใหญ่แล้วนะนะ หมุนติ้วๆเราไม่รู้ว่าหมุน ดวงอาทิตย์ใหญ่กว่านะ เอาโลกใส่เข้าไปหนึ่งล้านสามแสนตัวถึงจะเต็มนะ แล้วดวงอาทิตย์ก็ไม่อยู่ที่อยู่ที่นะ หมุนรอบตัวเองด้วยนะ หมุนและขึ้นที่เป็นหน้าด้วยติ้วๆเลยนะ อัศจรรย์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอบคุณพระเจ้านะ ในข้อที่สามเนี่ย ที่บอกว่า เออ เมื่อกี้เราบอกว่าไงครับ เมื่อกี้บอกว่าพระคุณของพระเยซูคริสต์นะ <laughs> พระองค์เนี่ยร่ำรวยอยู่ในสวรรค์ เป็นพระเจ้าองค์หนึ่ง นะ รวยอะสุดยอดของความรวยไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> แต่ยอมเป็นคนยากจน ยอมเสด็จมานะ เกิดในท้องมารีนะ มารี ไม่ได้ท้องโดยน้ำอสุจินะ โดยฤทธิ์ของพระวิญญาณของพระเจ้า พระวิญญาณของพระเจ้า ฤทธิ์ของพระวิญญาณทำให้เกิดตั้งครรภ์ที่มานางมารี นะ ไม่ได้มีการ เพศสัมพันธ์ แต่โดยฤทธิ์ของพระวิญญาณตั้งท้องได้ นะ ไอ้เรื่องที่นางมารีตั้งท้องเล็กน้อยมากนะ ไม่ใช่เรื่อง เรื่องจิ๊บจ้อยใน ในสายตาในพระเนตรของพระเจ้านะ โลกเราเนี่ยหมุนรอบตัวเองดวงอาทิตย์รอบตัวเองแล้วขึ้นที่เพียงหน้านะ ใหญ่โตขนาดไหนอะ แล้วดวงอาทิตย์ว่าใหญ่แล้วนะ มีดวงดวงอาทิตย์น่ะ ยัง ยัง ยังเรียกว่าเป็นดาว ดาว ดาว ดาวแคระเลยนะ ยัง นะ มีดาวและดาวฤกษ์ที่มีแสงตัวเองอย่างอาทิตย์ไม่อย่างดวงอาทิตย์เนี่ย ใหญ่ถึงขนาดที่ว่า เอามาแทนที่ดวงอาทิตย์เนี่ยกินพื้นที่ไปถึงดาวเสาร์เลยนะ คิดดูใหญ่ขนาดไหนอะ โลกเราอยู่ในดาวดวงนั้นเลยนะ ดวงอาทิตย์มีอะไรมีดาวอะไรบ้างทางดวงอาทิตย์อ่า อ่า พุธศุกร์โลกใช่ไหมอังคารพฤหัสโอ้ มีดวงที่ใหญ่กว่าที่ขนาดนี้คิดดูใหญ่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนแต่แต่ ดำรงอยู่ได้นะไม่ชนกันแล้วก็เคลื่อนที่หมุนรอบตัวเองแล้วเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเหมือนเราต้องเคลื่อนไปข้างหน้าตลอดเวลาเนี่ย โดย ฤทธิ์เดชของพระยาสุดพระยาสุดของพระเจ้าค้ำจุนอยู่ ขอบคุณพระเจ้าและพระเยซูคริสต์พระเจ้าประทับอยู่ในโลกนี้และฤทธิ์ของพระวิญญาณและพระวิญญาณของพระเยซูก็ประทับอยู่ในเรา เราจึงพูด และทำโดยฤทธิ์ของพระวิญญาณโดยพระวิญญาณของพระเจ้าที่ช่วยเราที่ประทับอยู่ในเราและประทับอยู่ในโลกนี้ สรรเสริญขอบคุณพระเจ้า ฮาเลลูยา เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามั่งมี โดยพระเยซูพระเยซูเรามั่งมีแล้วเพราะอะไรครับไถ่เราจากความยากจนไถ่เราจากความบาปความผิดความพลาด ความโรคโรคภัยไข้เจ็บต่างๆก็ชำระเราให้สะอาดแล้ว ดีแล้วหายแล้วบริสุทธิ์แล้วโดยเลือดของพระเยซู มั่งมีแล้วอย่างพระเยซูมั่งมีแล้ว ตอนนี้พระเยซูก็ เสด็จไปทับอยู่ที่สวรรค์พระองค์ก็ส่งพระยาสุประทับอยู่ในโลกนี้ ขอบคุณพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา อืมขอบคุณพระเจ้า อ่า เมื่อกี้เราพูดถึงข้อข้อหนึ่งนะข้อหนึ่งข้อหนึ่งนะข้อหนึ่งมีข้อหนึ่งจุด หนึ่งจุดหนึ่งก็คือสองโครินธ์บท ที่แปดข้อที่เจ็ด หนึ่ง ข้อหนึ่งจุดสองก็สองโครินธ์บทที่ แปด ข้อที่แปด ข้อ หนึ่งจุดสามก็สองโครินธ์บทที่แปดข้อ ข้อที่เก้านะ ที่มาข้อที่สองนะข้อที่สอง ข้อที่สองของหัวข้อเรื่องวันนี้เราให้ชื่อเรื่องว่าอะไรครับ อ่าเรื่องว่า พอใจ ภูมิใจ สิ่งที่เรามีอยู่แล้วต่อยอดแล้วก็สร้างจากสิ่งที่อยู่นะ เรามีแล้วนะขอบคุณพระเจ้า ข้อที่สองคือลงมือทำให้สำเร็จนะอันนี้ก็อยู่ในข้อสองโครินธ์เหมือนกันบทที่แปดข้อที่สิบนะ ลงมือทำให้สำเร็จนะต่อยอดนะทำให้สำเร็จนะ เราอธิษฐานแล้วเราได้แล้วเรามีแล้วทาง ตาใจเราภาพเราเห็นแล้วสำเร็จแล้วแหละแต่เราก็ส่วนฝ่ายกายภาพเราก็ต้อง ลงมือทำให้สอดคล้องกับที่เราเชื่อนะว่าเราได้แล้วมีแล้วสำเร็จแล้วนะ มีความสุขแล้วนะ ได้รับแล้ว เราทำให้สำเร็จได้ตามอะไรครับตามความสามารถที่พระเจ้าประทานให้แก่เราเพราะความสามารถของเรานั้นมาจากพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า อืม แล้วก็ ข้อที่สิบเอ็ดด้วยนะความสามารถและกำลังที่มาจากพระเจ้านะข้อที่ข้อสิบเอ็ดเลยนะทำให้สำเร็จ แล้วก็ข้อที่สามนะข้อที่สาม ข้อที่สาม พระเจ้ารับตามที่เรามีนะเรามีแล้ว ใจเราอ่ะดูที่ใจเราเรามีแค่ไหนแล้วเนี่ย ใจเราอยากในสมองเราใหญ่แค่ไหน อ่าวันนี้เราพูดถึง สองพงศษัตริย์บทที่สี่ข้อหนึ่งข้อเจ็ดนะหญิงม่ายนะที่ไป ไม่มีเหลือแค่น้ำมันไหเดียวนะ เอลิชาผู้พยากรณ์ผู้เผยพระวจนะผู้รับใช้ของพระเจ้าบอกว่า อ่า นี่แหละน้ำมันไหเดียวแล้วพระเจ้าจะช่วยเจ้านะ ให้เจ้าเอาไปขายได้นะ บอก ให้ไปยืมภาชนะมา ให้ยืมมาเยอะๆนะนางก็ยืมมายืมมา ยืมเพื่อนบ้านมาแล้วก็เอาน้ำมันที่อยู่ไหเดียวนะเทใส่ภาชนะว่างเปล่านะ แล้วก็เอาไปไป ให้เอลิชาดูเอลิชาบอกเอาเนี้ยเอาไปขายแล้วก็เอาไปใช้หนี้แล้วก็ที่เหลือก็ใช้ชีวิตดูแล ลูกตัวเองมีสองคนนะดูแลตัวเองด้วยแล้วก็แจกจ่ายเพื่อนบ้านด้วยตลอดชีวิตในโลกนี้เลยขอบคุณพระเจ้า เพราะฉะนั้นเนี่ย พระเจ้า ข้อสามพระเจ้ารับเราตามที่เราที่เรามี อ่า เรามีอะไรอยู่เราก็ เราก็ทำไงครับ อืม เราก็สร้างเราก็เสริมต่อยอดจากสิ่งที่เรามีอยู่ อันนี้ตอนนี้อะไรมีอยู่ในมือเราบ้างมีมือถือใช่ไหมมือถือมีมือก็ต่อยอดได้นะตอนนี้ออนไลน์ก็ ขายของได้ทำอะไรก็ได้นะ ทางที่ดีถูกต้องตามกฎหมายเลยตามกฎหมายของพระเจ้าพระบัญญัติของพระเจ้า สรรเสริญคุณพระเจ้าอีกมีหลายอย่างเราคิดดูนี่มีอะไรในมือของเราบ้างของเราบ้างของคุณบ้างทำได้นะต่อยอดได้นะ สรรเสริญคุณพระเจ้าฮาเลลูยา เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราทำสิ่งใดแล้วแต่เนี่ย ทำไปนะเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพราะเรามีแล้ว เราเป็นพรทำไปเป็นพรเรามีแล้วมั่งมีแล้วพระเยซูเรามั่งมีแล้วเป็นพรแล้วก็ แสดงความรักต่อเพื่อนบ้านนะ ต่อเพื่อนมนุษย์นะ สรรเสริญคุณพระเจ้าต่อคนในครอบครัวก่อนนะ เป็นเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดที่สุด และขยายออกไปต่อพี่น้องของเราในคริสตจักรในโบสถ์นะขยายออกไป สรรเสริญขอบคุณพระเจ้าฮาเลลูยา ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน